อุ้ยเข้าเข้าอ้ายกันตะกันโอ้ยเยอะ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  เรียบร้อยจ้าเลิศมากแม่โอ้เขาเรียวเขาเรียวเขาเรียวนะคะ อุ้ย
คลิปนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปบ่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ใดกดเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งกดออกไป เบิ่งให้มันจบคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องนำแน่เด้อ
สำบายดีพี่น้องมื้อนี้น้องว่าสิพาพี่น้องมาเล่นสล็อต PG เกมใหม่กันเด้อพี่น้องเด้อเขาเรียกว่าพอค่ะซูซี่ข้างใดนี่ล่ะมันเป็นเอ่อ อะไรซูซิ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 ยนใส่ก็เกมใหม่เกมใหม่เกมใหม่นะคะนะคะนะคะเกมใหม่สันดอกว่าโอ้ยเลื่อนหา เออใส่เขาขึ้นเลื่อนหาค่ะแท้เออนี่เด้กดไปโหลดจำพี่พี่น้องเออมาเบิ่งเด้อว่ามันนี่สิแตกหรือบ่แตกหรือจังไดนะคะโอ้ my god นะคะโซซิโออีซิโออีโออีใช่ปะเออมามามา bet ไปเลยจ้า bet ไปเลยจ้าเออ bet ไปยั่วยั่วเลยจ้า bet ไปเท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดีหนึ่งพันเลยจ้า ไม่เอาหรอกเอาสองร้อยห้าสิบนี่แหละเออมา มารุ้นกันจ้าเกมใหม่จะให้เราหรือไม่ให้เรานะคะมันจะเข้า free spin ยังไงเอ่ยนะคะ มาดูกันจ้าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนเด้อจ้าเด้อ มาค่ะมาค่ะโอ้ย ทุนหนึ่งหมื่นบาทนะคะทุนเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าทุนเยอะจะได้เยอะนะคะเขาบอกแบบนี้นะคะทุกคนก็โอ้ my god มันคือแดดนะคะเออเลิศมามาค่ะโอ๊ยอะไรนี่ งงงวะจ้านี่คืออะไรมันบอกแบบนี้บอกวิอะไรเอ่ยโอ๊ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆวะโอ๊ยมันไม่ให้เรา เอ้ามันเป็น free spin เหรออุ้ยอันกลางไม่มีโอ้โหอะไรบ้าปัญญาอ่อนมาเอ้ยเคเคด้วยโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปว่าได้เนี่ย อุ้ยอันนี้เท่าไหร่อู้ปลาหมึกปลาหมึกข้างหน้าไม่มีโอ้เนาะโอ้ย อุ้ยปลาหมึกก็ไม่มาเมื่อกี้น่ะเห็นไหม โอ้ยมันคูณด้วยอ่ะมันคูณไปเรื่อยๆด้วยอ่ะโอ้ยคูณเจ็ดโอ้โหเฮ้ยมันมาเยอะมากเลยอ่ะนี่ไม่ใช่เข้า free spin นะเนี่ยโอ้โหถ้าเข้า free spin จะเป็นแบบไหนเอ่ย โอ้มาเออ โอ้โห สุดสิบแล้วคูณสิบแล้วมาหน่อยโอ้ยคูณสิบห้าร้อย เฮ้ยห้าพันอ้าวสองร้อยห้าสิบอะไรวะ ทำไมคูณสิบได้แค่เนี้ย สองพันก็ได้อยู่หมื่นหนึ่งอยู่มา ไปเรื่อยๆเลยจ้าไปเรื่อยๆเลยจ้าไปค่ะเออโอ้ใจใจข้าวเหนียวปั้นโอ้โห my god โอ้ยโอ้ยอันนี้หกร้อย อาจจะคูณยี่สิบอะไรประมาณนี้เนาะเออมามามา over โอ้ my god อู้ ทำไมมันเข้ายากจังเลยเนี่ยหืม โอ้ my โอ้ซูเปอร์ มาหน่อยเอ้าเอ้าเอ้าโอ้โห เกือบสวยนะฮะ เข้า free spin มันจะเป็นยังไงวะขอเข้า free spin หน่อยค่ะ ขอเข้า free spin หน่อยค่ะมา ฮิราไซ ฮีเตมาซ่านสวยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วหนึ่งนะเออ คูณสองแล้วมา โอ้โหไม่ได้ มาคูณสามแล้ว โอ้ย เนี่ยถ้าเข้าแบบนี้ก็เข้ายากอยู่เลยมาซูซิโอ้ซูซิไม่มาอีก ซูซิมา อืมได้อยู่ เออพันสองเยอะๆไม่เคยเห็น big win ของอันนี้เลย เพราะว่าเพิ่งเราเพิ่งเคยเล่นเนาะเออมามามาดูกันค่ะ พันหก โอ้โห มันหน่อยเถอะ free spin อีรถมันเรื่นมันเรื่นมาหน่อยขอรถมันเรื่นหน่อย โบโบ ฮีเดีย โอ้ยเกือบสวย หน้าสวยอยู่เลยอุ้ยเข้าไหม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 อุ้ยอีงงก็ไม่เข้ารถก็ไม่เข้ารถอยู่ไหนรถอยู่ไหนรถอยู่ไหนรถรถไกลไกลไกลจอดแม่จอดโอ้โหบ่ได้จอยโอ้ my god วิ scatter มาสองแล้วสงสัยจะเข้าหรือเปล่านี่ มาไหมนี่มาไหมมาไหมมาเถอะโอ้ my god โอ้เข้าตานี้แหละเข้าแน่นอนเข้าแน่แน่โอ้ my god โอ้โหอุ้ยเข้าเข้าอ้าว หยุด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  เรียบร้อยจ้าเลิศมากแม่โอ้เขาเรียวเขาเรียวเขาเรียวนะคะ เฮ้ยอะไรอ่ะเป็นแบบนี้เหรอมันเป็นปรึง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  โอ้ย เข้าแบบนี้กับบ้าใบละแม่ เออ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 แม่ต้องเข้าดีกว่ามั้งถ้าจะเป็นแบบนี้นะ โอ้ยเออบายมาเลิศเอา เฮ้อ นี่ของแท้ เลย big win จ้าเท่าไหร่เอ่ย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  เออเห็นไหมฮะโอ้หกพันเลิศเลิศอยู่ปังอยู่ได้อยู่ค่ะแม่ ไปต่อโลดมันยังบ้านเหมือนมันบอเออนี่มามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆไม่ได้แหลกเลย ขอคูณสักแปดสิบได้ไหมโอ้ยโอ้โห บอแบะบอแบะบอแบะ คิงโอ้ยมันไม่ไต่แบบเป็นหมากฮอตเนาะ จะได้ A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  แปดร้อยเองอ่ะ เว้ย ได้ยากอยู่นะแม่ โอ้ทุกคนหมื่นเอ็ดแล้วโอ้ my god แล้วอยู่อันนี้มาตูมเกิดเป็นโกโก้คันโอ้ my god โอ้ big win จ้า เรอเรอเท่าไหร่เอ่ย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 สี่พันแล้วจ้าห้าพันแล้วจ้าห้าพันแล้ว mega ต้องมา mega มามา mega โอ้ย ขนาด big win ทุกคนเจ็ดพัน mega และซูเปอร์มันต้องเท่าไหร่อ่ะโอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยพี่น้องโอปาติโถหมื่นเท่าไหร่ว้ายหมื่นแปดเลิศเลิศเลิศกดไปเลยจ้าโอ้โห โอ้โหทุกคนค่ะไปค่ะไปอีกค่ะ bet หนึ่งพันเลยนะคะตานี้นะคะทุกคนค่ะ bet หนึ่งพันเลยนะคะทุกคนเออมามาแตะหรือเปล่าได้หรือเปล่า อย่าบอกว่าอย่าบอกว่าโอ้ my god โอ้โห มาเถอะโอ้ซัมบี้ ซัมบี้กระบกระบระบระบระอุ้ยโอ้โหพันซี่ โอ้ scatter scatter โอ้ scatter มาสองอันเอง scatter scatter Oh my god what is the hell that อุ้ยเหลือพันเหลือหมื่นแปดจากสองหมื่นสี่ Oh my god มาอู้สี่ร้อยเองเหรอ มาไปปะมาไปปะแม่ มาอีงงงมาว้าวงงงมาจริงๆด้วยจ้าอีงงงจ้าอีงงงจ้าแม่ ไม่ได้แดกเลย มาสักทีเถอะเอ้ยจูชิเท่าไรเอ่ยเท่าไรเอ่ยว้ายหมื่นสองไม่ big win ได้ยังไงจ๊ะงง อุ้ยโอ้ยบมา อะไรเนี่ย สองพันเออ หมื่นสี่แล้วเลิศอ้าวมาอีกแล้วค่ะหมื่นไหมหมื่นโอ้ยเจ็ดพันสอง โอ้ my god โอ้ my god นะคะทุกคนค่ะไปแค่นี้นะคะ